สวัสดีค่ะ ช่างดิษพาเลาะนะคะ วันนี้เลาะหาอยู่หากินเช่นเดิมจ้า วันนี้มาแถวแถว คลองบุญวัฒนานะคะ ช่างดิษกำลังแต่งตัว วันนี้วันหยุดนะคะ เลยได้มาไกลช่างดิษ หันหลังให้เฉย สวัสดี FC หน่อยเร็ว
ครับ
หาอยู่หากินนะคะ วันนี้กำลังเตรียมของ เตรียมตัวจะลง วันนี้น้ำลงนะคะ น้ำลดเยอะ น้ำลดเยอะมาก เลย
หางมหางม
ลงมางมดูแถวนี้นะคะ ถ้าแถวนี้ก็จะเป็นปลานิลจ้า รอดูตอนช่างลงเลยเนอะ วันนี้อากาศครึ้มๆนะคะ ไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่ เตรียมตัว พอพูดมาปุ๊บแดดจ้าทันทีเลย รอปลา รอปลาขึ้นนะคะ วันนี้จอบปลาขึ้น ก็เรียกจอบปลาขึ้น เตรียมจอบ เดี๋ยวคอยดูตอนช่างหว่านเลยเด้อ เพราะว่าอาจจะยาวนานเกิน แถวนี้ผู้คนก็มาหาอยู่หากินกันเยอะนะคะ พอวันหยุดเขาก็มาหาอยู่หากินกัน เป็นวันหยุดมาพักผ่อน ฝั่งนู้นก็มีนะคะ ฝั่งนู้นก็หลาย หลายคนทางนู้นเป็นฝาย ทางนี้เป็นคลองที่ขุดนะคะ แถวแถวบุญวัฒนานะคะ มีหลายคนค่ะ พอวันหยุดก็จะมาหาอยู่หากินตามภาษา คนใช้แรงงานนะคะ ก็จะเป็นพอทุนค่ากับข้าวไปได้บ้าง จุดมุ่งหมายของเราก็คือ ปลานิลตัวใหญ่ๆ เนี่ยโอ้ยปลาผุดขึ้นเต็มเลย แต่อยู่ตรงกลางนู่นต้องมีเรือนะเนี่ย นั่งจอบแล้วปะนี่ จากยืนเป็นนั่งแล้วนะคะ จอบปลาจอบปลาขึ้นจ้ะรอ ปลาตัวใหญ่ๆขึ้น ช่างบอกใจร่มๆใจร่มๆอยากได้ปลาตัวใหญ่ๆต้องใจร่มๆแล้วคอยดูก่อนเราก็คอยดูตอนต่อไปเด้อ ว่าช่างจะได้ไหมปลาตัวใหญ่ๆ จากยืนจอบเป็นนั่งจอบแล้วจ้า ปลาโอ้มีแต่ปลาผุดตัวใหญ่ๆนะคะมองเห็นไหมแต่อยู่ลึกค่ะนู้นอยู่กลาง คลองนู่นจ้ะ จะพากันมาจอบนะคะ ทางนู้นก็จอบ ทางนู้นหวานโค้มลงแล้วกำลังคอยงม ส่วนทางนี้กำลังนั่งจอบอยู่นะคะนั่งจอบอยู่ รอหวาน โอ้นะ ถ้ามองเห็นนะหนู ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่กลาง เห็นบ่เนาะ จะซูมให้ดูกลับไม่เห็นเนี่ยกลับไม่มีผุดขึ้นมาเลย ทำนาผุดปุ๊บปั๊บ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  ช่างบอกเงียบๆนะคะ การจอบปลาต้องเงียบๆห้ามมีเสียง เราก็เลยต้องนั่งจอบ ด้วย นั่งจอบถ่ายแบบเงียบๆด้วยนะคะ รอช็อตเด็ด ช็อตตัวใหญ่ๆ พอโครมมาถ่ายไม่ทันนะคะ มัวแต่นั่งจอบนานเหลือเกิน หันมาอีกทีโครมไปแล้ว ปลานิลนะคะปลานิล ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เด้อ อ้าว แล้วแนวใส่ละคุณพี่
ไม่ได้เอาอะไร
ไม่ชอบพกอีกแล้ว
อะไร
โยนนี่ โยนมา นี่คือข้อเสียของการโยนปลานะคะ โอ้ยก็คือยากคนเก็บนี่แหละจ้ะ จ้า จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนหาละบัดนี้ หาละค่ะหาละจะตกตรงไหน โกหญ้าเยอะนะคะถ้าโยน แล้วก็เสร็จ จำที่ไม่ได้ ว่าตกตรงไหน มุดหาตามหญ้านี่แหละค่ะคนเก็บปลา เดี๋ยวก็หาขอหาแป๊บหนึ่งด้วยจ้า ปลาตัวแรกนะคะนี่ โอ้กว่าจะหาเจอ
เจอยัง
อยู่ในพงในหญ้า
กำลังนั่นเลย
เดี๋ยวใส่นี่ก่อน
ก็แม่บ้านเนี่ย
เจ้าของไม่ห้อยไปนี่ โรม
ไม้จะไป
มันลึกเหรอ
ไม้
นาน เจอตอซะแล้วงานนี้เจอตอซะแล้ว นี่แหละสิ่งที่อยู่ใต้น้ำที่เรามองไม่เห็นนะคะว่าจะเป็นปลาหรือเป็นอะไร เป็นปลาก็ดีไปเป็นตอก็เซ็ตละแหขาดละเว้น เจอตอเต็มเต็ม
เฮ้ยออกมา ออกแล้ว เฮ้ย ออกว่ะ ไหนวะ
เจอโตแต่ช่วงเจอโตเจอกิ่งไม้เหลงไม่ถึงพื้นปลาก็หนีหมดบัดนี้ อ้าวลุ้นกันต่อไป คอยลุ้นโครมต่อไปนะโครมนี่ไม่ได้แน่นอนเจอโต ฝากนู้นงมเอางมเอานะคะงมปลานิล
ไปก็อย่างเต้นเนี่ย ปลาแม่งไปหาเต้นวะวันนี้
วันนี้ช่างเติ้ลหมานนะคะช่างเติ้ลหมาน นั่นได้อีกแล้ว
หวานปั๊บมันวิ่งไปนู้นเปล่าวะ
แม่โทษเขาโทษเขา
ไล่
ก็หมานกว่าบัดนี้ โอ้ตัวยังใหญ่
ไม่เจอเลย ตอไม้จังหาก
โอ้ยทางนี้ผุดขึ้นยังใหญ่ป้องเอ้ยทางนี้ น่านได้อีกแล้วปาด หลุมปลานิลน่ะหลุมปลาละบัดนี้ตรงนั้นเจอหลุม ช่างเติ้ลเจอหลุมปลาแล้ว ทางนี้ยังไม่ได้อายจากตัว
ได้เลย
เป็นเซียนแห่ได้จังได วันนี้คือโบเบ นะสูงมาทางช่างเติ้ล จกเอาจกเอา ใส่เอาใส่เอาเลยบัดนี้ นั่นจะครึ่งถุงก็ไปแล้วโครมเดียว ปาดแบกไปไม่ไหวแน่วันนี้ช่างเติ้ล เจอหลุมปลาแล้วเจอหลุมปลาแล้ว
ใหญ่ เดี๋ยว ใหญ่อยู่อกไปแล้วมั้ง
นั่น จกเอาจกเอาเลยบัดนี้
ตัวใหญ่อีกตัวนึง ไม่รู้ไปไหน ออกไปอ่ะ
นั่น วันนี้ช่างเติ้ลหมานเด้อหมานเด้อวันนี้ช่างเติ้ลหมาน มาทางนี้สิ เป็นยังไง นั่นตัวแรก
ปลากระดีบางบ่อ
โอ้ ปลากระดี ปลากระดีหรือปลาสลิด นั่น
หักเงี้ยงได้มึงหักเงี้ยงได้ไหม เดี๋ยวเบี่ยงขึ้นข้างบนนู่นเลย
เฟียงอีกแล้วอ้าวได้ปลาดุกนะช่างเติ้ลได้ปลาดุกเอาเฟียงเลยเดี๋ยวไปหาเอา ช่างเติ้ลบอกไม่กินปลาดุกโหตัวอย่างใหญ่เลย เก็บแหแล้ว สาวแหขึ้นแล้ว เดี๋ยวรอช็อตต่อไป <laughs> นี่ผลงาน <laughs> ทั้งสลิด ทั้งกิ่งไม้
สลิดบางบ่อ
นี่สลิดบางบ่อมีแค่บางบ่อเท่านั้นนะคะแถวนี้ บางบ่อก็ไม่มี ก็เรียกสลิดบางบ่อ นะ สลิดตัวใหญ่ๆ นั่นสลิดตัวใหญ่ๆโชว์อีก
สลิดล้วน
วันนี้จะมาเอานิลนะคะ แต่ได้สลิดแล้วก็ได้ไม้แทน โอ้เซียนแหหวานยังไงน้อ
เอาแต่ลูกไปชั่งกิโล
<laughs> เอาอะไรนะเอาลูกอะไร
ลูกแห
ลูกแหไปชั่งกิโลบัดนี้ <laughs> โอ้ หมดแต่แกะไม้ออกจากแห ปลาไปหมดก่อนเด้อ
นั่น
วันนู้น ไหนทางไหนน่ะ บอกว่าเขาหว่านทางนู้นอีกแล้ว ทางนี้มัวแต่แกะ <laughs> มัวแต่แกะไม้ออก
นู่นแหละเติ้ลข้างหน้านู่นเลย ข้างหน้านี่ ตรงโค้งพอดีเลยเขาไล่ลงมาแล้วนะ
นั่น
งมไม่หวาดไม่ไหวเลย
ไม่หวานไม่ไหวว่ะแต่ตัวเองมัวแต่แกะไม้ออกจากแหไม่จบสักทีนะคะ
แกะไม่หวาดไม่ไหวเลย
แกะไม่หวานไม่ไหวเลยทางนี้แกะไม่หวานไม่ไหว ทางนู้นงมไม่หวานไม่ไหวทางนู้นงมปลาไม่หวานไม่ไหว ทางนู้นก็ไม่หวานไม่ไหวปลานะคะปลาทางนู้น ส่วนทางนี้แกะไม่หวานไม่ไหว แกะไม้ออกจากแหไม่หวานไม่ไหว
ไม่รู้ว่าท่าไหนเลยเนี่ย
<laughs> มาโยงปลดแล้วนะคะ ปลดไม้ชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่เสร็จสักที
ไม่ดี
แล้วเมื่อไรจะได้ปลากับเขาเนาะบัดนี้ นั่น ปลดใช้เวลาปลดแหก็ชั่วโมงหนึ่ง ปลดไม้ออกจากแห เดี๋ยวรอลุ้นกัน รอให้ช่างปลดให้เสร็จก่อน เดี๋ยวคอยดูลุ้นสักอีกโครมหนึ่งว่าจะได้ไหมนี่ เจ้านี้โอ้โหเต็มถังเลยปลาดุกตัวเบลอเลย
ไว้ก่อน
<laughs> จ้า การหาอยู่หากินนะคะ บางคนก็หว่านแหบางคนก็ใส่ข่าย วันหยุดมีหลากหลายการหาปูหาปลา ความสุขและความสุขเล็กๆน้อยๆของคนทำมาหากิน วันธรรมดาทำงาน ค่ำก็หาอยู่หากิน วันหยุดเต็มวัน วันหยุดสุดสัปดาห์ก็จะมาหาอย่างนี้นะคะ เต็มวัน ก็คลึกครื้นสนุกสนานกันไป บางคนก็มาทั้งครอบครัว บางคนก็มาเดี่ยวๆ
หวานแล้วจะหวานแล้ว
เหมือนปิกนิก บางคู่ก็จะมาเหมือนปิกนิกนะคะ ไปทางนู้น จะมีรถมา มีลูกมีเต้า ห่อข้าวห่อน้ำมา เหมือนปิกนิกเลยนะคะ อ่ะ สูงมาทางนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัว ตั้งท่าแล้ว
หลุดบางบ่อเหรอโอ้ยเห็นไม่แตก
<laughs> วันนี้เซียนเหหวานเหไม่แตก <laughs> กว่าจะแกะไม้ออกจากเหได้2 ชั่วโมง
โอ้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 หนามทำไมเนี่ย
นั่น เจอน้ำอีก
น้ำดำปี้เลยลุง
น้ำมันก็ไหลมาดำทั้งนั้น
มีตะลุงนั่นไหมโอ้ยเบรกกลับบ้านไปแล้วมั้ง
ยังแกบอกเดี๋ยวมา
นี่
แกบอกเดี๋ยวมาอีกรอบนึง เอาไปเก็บก่อน
เบรกไม่ไหวเลยนะ
สงสัยแกหาขายหรือเปล่า
แบกไม่ไหว มัวแต่ช้าเลยมันแบก โอ้ยหวานไม่แตกแล้ว เจออีกนึกกินปลา
เตรียมกลับบ้านแล้วจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเราช่างดิษพาเลาะด้วยนะคะ กลับบ้านกันจ้า ขอบคุณนะคะ